ท่านอาก็พูด
อ้าว บอก
กราบเท้าท่านก็บอกว่าอะไรที่ผมทำแล้วไม่ถูกใจ อะไรทำแล้วไม่ให้ อาหลองไม่พอใจก็ต้องกราบเท้าขออภัยด้วยและกราบขอบพระคุณที่ มอบวิชาความรู้ในเรื่องการแสดงให้ แล้วก็เกิดชาติหน้าฉันใดถ้ามีจริง ขอให้ได้พบกันอีกนะครับ
นะครับแต่ก็ คงจะไปเจอกัน ในชาติหน้าถ้าเผื่อ เราไปเจอกันนี่เราจะต้องไปเจอกันอีก
คือ
เพราะว่า เป็นบุพเพสันนิวาสนะครับขอให้ไปเจอกับท่านอีกครับ
เคย
นับเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการบันเทิงไทย หลังสิ้นอาฉลอง ภักดีวิจิตร ศิลปินแห่งชาติ ผู้กำกับมือทองของเมืองไทย ซึ่งนักแสดงที่คุณอาสร้างมากับมือ อย่างกรุงศรีวิไลและฤทธิ์ลือชา ก็ได้เดินทางมาร่วมไว้อาลัย พร้อมกับเผยสายสัมพันธ์ที่ดีงามที่มีให้กันมาโดยตลอด
คุณอาคะ
ครับ
เราทราบข่าวครั้งแรกคือตอนไหนอะคะคุณอาตอนที่ทราบข่าวครั้งแรกเลยอะค่ะ
เรื่องอาหลองป่วยเนี่ย อารู้มานานแล้ว แล้วก็ไปเยี่ยมที่บ้านกันไปแล้วที่โรงพยาบาลก็ไปแล้ว ที่ไหนไหนก็ไปมาตลอด
อืม
แล้ว พ่อหลองกับอาเอสเนี่ย รู้จักกันมาประมาณ54 ปี
อืม
นะครับ ผมเล่นหนังเรื่องแรกเนี่ยคือปี 2514
อืม
14 ก็เล่นเรื่องแรกลึกยอด และชื่อในเรื่องก็คือกรุงศรีวิไล
อืม
แล้วตอนนั้นมาก็อีกสองเรื่องสถานกรุง
อืม
เสือสี่แคว แล้วก็มาเรื่องชูของอาเปียกโปสเตอร์
อืม
ก็ได้รางวัลตุ๊กตาทอง ทั้งเรื่องเนี่ยมีนักแสดงอยู่3 คน มีอา มีพี่มานพเสียไปแล้ว แล้วก็วันดีศรีตังทั้งเรื่องเลยนะ ฉายที่เฉลิมไทยหนูทันเฉลิมไทยกันไหม ตรงสี่แยกผ่านฟ้าใหญ่มาก
อืม
ก็ฉายทั้งเรื่องมี3 คนและอาก็ได้รางวัลตุ๊กตาทอง ตอนนี้ ไปงานวันเกิดของ ผู้ใหญ่คนหนึ่งที่โรงแรมรามาก็ไปเจออาหลองในลิฟต์
อืม
บอกให้เอส เดี๋ยว จะสร้าง หนังอินเตอร์ไว้ ถามเรื่องอะไรครับ ทอง
อืม
มีเวลาไหม บอกได้ครับได้ครับ ไปหาบริษัทนะที่นี่ที่นี่ที่นี่เมื่อก่อนไม่มีมือถือ
อืมอืม
ก็ไป จะเล่นหรือเปล่า บอกเล่นกับใครครับอาบอกเล่นกับ สมบัติไงผมบอก โอ้โหไม่ไหวมั้งครับผมยังเด็กอยู่เลยแล้วไปเล่นกับอาแอดอายุ30 กว่าแล้วรุ่นใหญ่ หลังจากมิตรชัยบัญชาแล้วก็ต้องพี่แอดแล้วก็มาผมเนี่ยผมจะรอดเลย แล้วอาก็หายไป2 อาทิตย์ แต่วันนั้นนึกยังไงแวะก็ไปหา แกก็ตวาดบอกว่าเฮ้ย จะเอายังไง จะเล่นเปล่ากูจะหาคนใหม่แล้วนะ เขาบอกเล่นก็ได้ครับนี่ฉลองยังจำไม่ได้นี่ฉลอง กูไม่เอามึงมาฆ่า ก็เล่นเรื่องนั้นไป แล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ฉาย ที่โรงหนังพาราเมาท์หนูก็ไม่รู้จักคือพันทิพย์ตอนนี้ พันทิพย์ประตูน้ำอ่ะ แล้วก็ ปารีสก็อยู่ตรงนี้เองเป็นสะพานขาวเนี่ยตรงนี้ซ้ายมือ
คุณอาคะแต่มันเป็นเรื่องแรกๆที่เรียกว่า Go Inter ด้วย
โกอินเตอร์
อืมอืมอืม
เสร็จแล้วก็เอาหนังสองเรื่องนี้ไอ้สองเรื่องนี้ฉายสองโรงนี้
อืม
มันก็เก็บ รายได้14 ถึง 15 ล้าน
อืม
ซึ่งน้ำมันตอนนั้นน่ะน้ำมันดีเซล 2.50 บาท น้ำมันซุปเปอร์
อืม
6 บาท
ครั้งสุดท้ายที่มีโอกาสได้คุยกับคุณอาฉลองพอจะจำ moment นั้นได้ไหมคะ
จำได้ครับ
ครั้งสุดท้ายที่ได้ค่ะช่วยเล่าให้
อาก็ไปที่บ้าน บอกทำใจดีๆไม่มีปัญหาอะไรหรอก เพราะว่าไอ้เงินทองอะไร มันก็ไม่ได้ขัดสนอะไรครับ ก็ช่วยแต่อาคิดว่าแกสิ้นบุญไปเนี่ยเพราะว่าอายุไข นะครับเราก็ต้องตาย มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ ถ้าคนเราตายแล้วคนอื่นไม่ตายเนี่ยมันเรื่องแปลก แต่นี่มันต้อง ตายหมดก็เลยอาสองคนเนี่ย ช่วยทุกอย่างช่วยทุกคนไม่คนยากคนจนอะไรทำบุญทางอ้อม เราไม่ต้องอะไรมากเราก็ช่วย ทุกวันนี้ก็ทำตัวอยู่อย่างนี้
อย่างคุณอาว่าเขายังห่วงอะไรไหมมีอะไรห่วงไหม
ตัวหลองกันเลย
ใช่
ไม่น่าห่วงนะเพราะว่าทุกคนเขาทำละครอะไรต่ออะไรก็เขาก็มีฐานะกันไปแล้วมั้ง มีอะไรห่วงไหมดูแล้ว
ก็ห่วงว่าถ้าสิ้นคุณฉลองไปแล้วเนี่ย เรื่อง ความเกรงใจของเจ้า ช่องของ เจ้าของหนังอะไรพวกนี้มันจะลดน้อยลงไป เพราะว่า กลัวว่าเด็กพวกนี้เขาจะทำกันไม่ได้ แต่จริงๆเขาได้รับ สืบทอดมาเก่งมากเด็กของ ลูกๆเขานะฮะ น่าจะ แต่ถ้าขาดเหลืออะไรพวกเราสองคนก็จะต้องช่วย เติมให้เข้าไปเหมือนกับที่ทำให้กับพ่อเขา
เราไม่ได้แสดงด้วยก็ช่วยเขา
แต่ท่านเคยบอกตรงๆไหมว่าแบบเออเป็นห่วงเรื่องนี้นะฝากท่านทั้งสองฝากคุณอาทั้งสองดูแลอะไรเงี้ยท่านเคยพูดไหม
ฝากไหมห่วงไหม
บอกเฮ้ย มีงานเยอะไหมอะไรไหมอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปเล่นการเมืองแกก็บอกว่าไปเล่นมึงไปลงมันทำไม เขาบอกว่าผมก็อยากจะเซอร์ไพรส์ ให้วงการบันเทิงเนี่ย ได้ มีหน้ามีตาบ้างเพราะว่าตั้งแต่มิเชษมิชัยบัญชาลงมาจะไม่มีใครได้เลย มีมันก็เหลืออานี้แหละแล้วคนต่อไปก็คนนี้
คุณอา
ก็เนี่ย
แบบครั้งสุดท้ายที่
เจอครั้งสุดท้ายก็ไปรับรางวัลที่ท่านเป็นคนแจกให้กับผมเองรางวัลเมขลานะ
ได้คุยอืม อืม
ก็ ทักทายกันแล้วก็บอกว่าผมเนี่ยอย่าให้อ้วนนะบอก <laughs> ก็คุยไม่ได้มากหรอกครับก็พูดน้อยลงแล้ว
อาได้ สุพรรณหงส์เมขลาไม่รู้กี่ตัวกี่ครั้งก็จำไม่ได้ แต่ องค์พระสุรัสวดีเนี่ยสูงสุดเพราะว่าเป็นองค์ที่รัชกาลที่ 9 <coughs> ท่านโปรดประทานมา ก็สมาพันธ์ภาพยนตร์แห่งชาติ สมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงเนี่ยที่มีหนูเนี่ยทั้งหมดเนี่ย เวลานี้เนี่ยนายกสมาคมเขาป่วย ก็มีคนบอกว่า ให้เราเนี่ยยื้อลือฟื้น เอา สมาคมเนี่ยขึ้นมาเพราะว่าองค์ พระสุรัสวดีที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นผู้ประทานให้กับมือเนี่ย มันมีความสำคัญยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด สูงกว่าอะไรทั้งหมดรางวัลอะไรทั้งหมด
อยู่ในพระบรมชาอุปถัมภ์
อยู่ในพระบรมราชานุปถัมภ์
ย้อนไปนิดนึงทำไมถึงคิดว่าท่านห่วงเรื่องลูกหลาน ก่อนหน้านี้ที่เล่าให้ฟังอะค่ะ
ก็
อืม
ความเกรงใจว่า ก็เหมือนคนที่ สูญหายไปแล้วเหมือน อย่างดาราดังๆของเราเอาง่ายๆแล้วกันว่า สมบัติสรพงษ์มานพ ใครที่เสียไปเนี่ยไพโรจน์ ไม่เกินปีอะ ลืมหมดแล้ว ลืมหมดแล้วลืมหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย แกก็เป็นห่วงว่าถ้าท่านเสียไปแล้วเนี่ยกลัวคนจะลืม แล้วก็ลูกหลานจะอยู่ กันยังไงในเมื่อ
เนี่ยถ้าไม่มีพวกน้องๆหนูๆเนี่ย หรือว่าในโซเชียลเนี่ย ป่านนี้ลืมหมดแล้ว พวกเนี้ยพวกหนูช่วย เนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้
ชลินเนี่ยคนสุดท้ายเนี่ยที่ไปที่ไหนก็ได้ยินแต่เสียงเพลงให้ความบันเทิงกับคนมาตลอดชีวิต นี่ลืมแล้วลืมแล้วเนี่ยตอนนี้ไม่มีใครพูดถึงชลินเลย
กลัวไหมว่าถ้าผ่านไปสักระยะเวลาหนึ่งทุกอย่างมันจะเป็นแบบนี้อีกอะค่ะ
เป็นแบบนี้แน่นอนกุ้งเนี่ยไม่เกินปีอะ คนจะลืมแล้ว แล้วยิ่งอย่างผมนี่ไม่เกิน2
ลืม
เดือนน่าจะลืมแล้วมั้ง
ไม่หรอกไม่เรายังไม่ตายก็ไม่ลืมหรอก
แต่อยากจะฝากถึงคนรุ่นหลังคนรุ่นหลังๆไหมคะว่าผลงานที่ท่านสร้างมานี่คือมันระดับชั้นครูเลย
คนรุ่นหลังๆน้องๆลูกๆเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ อย่าทรนง ตัวเอง ต้องเตรียมตัวเตรียมใจ เตรียมตัวเตรียมใจ ชื่อเสียงนั้นน่ะ อยู่กับเราตลอด ชั่วกาลนาน แต่ชีวิต ความสามารถมันจะหายไปกับ อายุไข เพราะฉะนั้นเราตายไปแต่ขอให้บนพูดถึงบ้าง ก็ ยังดี นะครับก็ฝากไว้ครับเพราะว่าไม่ใช่เรื่องของเราหรอกแต่บอกหลานๆให้รู้ว่า สูงสุด มันก็มี จางหายไปได้ในสายลมและอากาศ ผมเล่นหนังวันละ9 เรื่อง ตั้งเช้าจนถึงตีหนึ่งตีห้า 9 เรื่อง ก็ยัง หยุดเล่นหนังไป คนก็ยังลืมก็อาไปโกนหัวไปอะไรก็จะเอามาเป็นพระก็ยังดังๆหากินได้ อย่างนี้ ให้ท่านฤทธิชาฝากไว้หลานๆน้องๆไว้ว่ายังไง
ก็ที่ผมได้รับมาจากคุณฉลองนี่แหละที่เป็นเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามาได้ทุกวันนี้ หลายเรื่องที่เขาสอนแต่ผมจำไว้สองเรื่องคือหนึ่ง การตรงต่อเวลา นะครับสอง ก็เป็นศัพท์ที่ฮิตๆอยู่ตอนนี้แหละครับจริยธรรมฮะสอนให้พวกเราเนี่ยทำตัวให้ดีอย่าเป็นเสียชื่อเสียงทำตัวไม่ดี
เป็นพระเอกมากี่โมงก็ได้อย่างเงี้ย
นะครับ ผมจำไว้สองเรื่องผมก็อยู่ได้มาจนทุกวันนี้แล้วครับ
สุดท้ายถ้าแบบมีโอกาสได้บอกท่านอยากจะบอกคำอะไร
เมื่อกี้ก็ไปกราบเท้าท่านอาก็พูด
อ้าว บอก
กราบเท้าท่านก็บอกว่าอะไรที่ผมทำแล้วไม่ถูกใจ อะไรทำแล้วไม่ให้ อาหลองไม่พอใจก็ต้องกราบเท้าขออภัยด้วยและกราบขอบพระคุณที่ มอบวิชาความรู้ในเรื่องการแสดงให้ เนี่ยแล้วก็เกิดชาติหน้าฉันใดถ้ามีจริง ขอให้ได้พบกันอีกนะครับก็เรียกไปกราบเท้าแก
แต่เห็นหลาย ๆ ท่านที่ไปกราบวินาทีนั้นมันเหมือนแบบน้ำตามัน
อ๋อมันไหลแน่นอน
เอ่อล้นเลยอะ
ลูกสาวอาร้องมึงก็เด็กเลย เพราะว่าเขาผูกพันกันมากที่เขาเล่นหนังได้เนี่ยเพราะอาหลองนะ แล้วก็เป็นคนตั้งชื่อนะกมลวัน ที่เล่นอยู่ น้องแอลอ่ะที่เล่นอยู่ ตอนนี้ก็ละครก็ยังฉายอยู่ที่ช่อง 7เนี่ย
ทางด้านของคุณอาปริศตอนที่เข้าไปกราบได้บอก
เข้าไปกราบท่านก็เห็นหน้าท่านแล้วก็ แบบบางทีเรามันยังช็อกอยู่อะนะพูดง่ายว่าช็อกเลยอะเมื่อวานก่อนนี้ผมอยู่ที่สระบุรีคนโทรไปว่าคุณฉลองเสียแล้ว
บง
ตั้งแต่นั้นนะผมขับมาถึงเทพเนี่ยผมงงไปหมดเลยงงไปหมดเลยว่า แล้วผมนี่จะต้องเป็นคนเดียวที่จะต้องทรมานมากกว่าคนอื่นเขาเพราะบ้านผมอยู่สระบุรี 80% หนังเนี่ยที่คุณฉลองเขาถ่ายก็อยู่สระบุรีอ่ะเวลาผมผ่านไปเห็นที่ เคยมาถ่ายด้วยกันเคยอะไรเงี้ย ผมก็จะต้อง คิดถึงท่านตลอดเวลานะครับก็คงจะระทมไปนานกับคนอื่นหน่อยนะครับแต่ก็ คงจะไปเจอกัน ในชาติหน้าถ้าเผื่อ เราไปเจอกันนี่เราจะต้องไปเจอกันอีก
คือ
เพราะว่า เป็นบุพเพสันนิวาสนะครับขอให้ไปเจอกับท่านอีกครับ
เคย
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณอาฉลอง ภักดีวิจิตรด้วยนะคะ ที่สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก แต่จันเชื่อว่าผลงานที่คุณอาฉลองตั้งใจทำมาตลอดชีวิต จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ และจะไม่สูญหายไปอย่างแน่นอนค่ะ